ไปไหน หลังจากรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ถั่วปั่นก็เติบโตมาเป็นแมวปกกะจะเรียกว่าปกติก็คงไม่ได้ เพราะว่าท่าเดินของน้องแปลกมาก แถมตัวก็เล็กจิ๋วโตไม่ทันน้ำขิงสักทีไปอยู่ในที่โกยผงทำไม อย่านอนตรงแผ่นรองฉี่หมาเซ่หยุดเคี้ยวทิชชู่เดี๋ยวนี้นะ ถึงแม้ร่างกายจะโตตามไม่ทันแต่เหมือนพัฒนาการสมองถั่วปั่นจะสูงกว่า นอกจากนี้ถั่วปั่นยังเป็นแมวที่ขี้อ้อนมาก จะชอบโดดขึ้นมานั่งตักทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่เว้นแม้แต่ตอนนั่งส้วม จะเข้ามาทำไมกันเนี่ย หยุดเลียน้ำส้วมนะโว้ย แต่แล้ววันหนึ่งถั่วปั่นก็เปลี่ยนไป
กระดึบกระดึบไป
ถั่วปั่นอยู่ดีๆน้องก็ฮีทหนักมากหนีออกจากบ้านไปล่าผู้ชายเป็นว่าเล่น บ้านเราเลยรีบพาน้องไปทำหมันให้เร็วที่สุด แต่หมอกลับบอกว่าน้องยังทำหมันไม่ได้ เพราะน้องยังอยู่ในช่วงติดสัดแถมร่างกายยังแข็งแรงไม่พอ พวกเราเลยทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้าระวังไม่ให้น้องหนีออกจากบ้าน แต่ด้วยความที่บ้านเราตอนนั้นมีคนเข้าออกแทบจะตลอดเวลาทำให้น้องหลุดออกจากบ้านไปบ่อยมากๆ ซึ่งก็เป็นเรากับป๊านี่แหละที่ออกตามหาถั่วปั่นกันทุกคืน บอกเลยว่าได้แผลกลับมาตลอดจนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เฮ้ ที่เราไม่สามารถตามถั่วปั่นกลับบ้านได้อีกต่อไป มาเจอถั่วปั่นอยู่ใต้ต้นไม้ คาดว่าน้องน่าจะหนีออกจากบ้านมาอีกตามเคย และปีนขึ้นไปเล่นบนต้นไม้ แต่เผลอพลาดจนพลัดตกลงมา ด้วยร่างกายที่ผิดปกติของน้อง อาจทำให้น้องกลับตัวไม่ทัน จึงกระแทกพื้นเข้าเต็มๆ ปัจจุบันน้องจากเราไปได้ 3 ปีกว่าแล้ว จากตอนแรกที่หมอบอกว่าน้องมีชีวิตอยู่ได้ไม่เกิน 3 วัน น้องกลับรอดมาได้และอยู่กับพวกเรามานานถึง 5 เดือน ถึงจะไม่นาน แต่ก็เป็นความทรงจำที่มีค่าสำหรับเรามากๆ ส่วนน้ำขิงหลังจากที่ถั่วปั่นจากไป ก็ซึมอย่างเห็นได้ชัด พวกเราก็เลย
เอ้าน้ำขิง ทักทายน้องคนใหม่สิ
แต่เหมือนน้ำขิงจะไม่ดีใจเท่าไหร่ ถึงแม้จะน่าเศร้า แต่เรื่องของถั่วปั่นก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ หลับให้สบายนะถั่วปั่น